ที่ผ่านมานะครับ เราเห็นนะครับว่า มันแบ่งแยกออกมาเป็นสองสองฝ่าย ตอนนี้เรื่องคดีหลักไม่ค่อยพูดแล้ว เออ พูดไปก็ไม่ work <laughs> อะพูดไปไม่ work นะครับ เรื่องคดีหลัก แต่เขาเรียกเล่นคดีรองกันอย่างเล่นคดีส่วนตัว อืมส่วนมากจะเป็นส่วนตัวมากกว่า ไม่ไม่ใช่คดีหลักนะ ด่ากันบ้างนะครับ อ่าหาความผิดของแต่ละฝ่ายนะครับเอ่อใครมีความผิดคุณไปทำอะไรมาเงี้ย ถ้าเขาตรวจสอบ ถ้าเขาเจอเขารู้เนี่ยโอ้โหเขาเล่นง้ำเลยนะเออเล่นง้ำเลย ถ้าเขาเห็นถ้าเขารู้เนี่ยว่า อ่า ทำอะไรผิดพลาดมาเนี่ย มันจ้องกันอยู่แล้ว เออจ้องกันอยู่แล้วว่า เอ้ยทำอะไรนะครับ อ่าถ้ามีความผิดหรือผิดกฎเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ ผิดกฎนี่โดนเลย เต็มๆนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ เออไม่อยากให้พลาด ให้อยู่ในขอบเขตนะให้อยู่ในเล้งของเรานะเล่นได้นะครับ นี่แหละชีวิตนะครับ นักรบเนี่ยมันต้องมีบาดแผลแน่นอน บางคนก็ไม่ได้ด่าเองนะ แต่ยุให้คนสองคนด่ากันอ่าก็มี <laughs> เออนะยุให้สองคนด่ากันก็มีเออมันก็มี เออไอคนนี้ไม่ดีนะไอคนนี้มันด่าอย่างนี้นะเหมือนกับเขียนหัวพ่อหัวแม่ เออไอนี่มันไม่ดีนู่นน่ะก็ นะให้สองคนนั้นทะเลาะกันมันไม่ยากก็เขียนหัวพ่อหัวแม่ เออต่างคนต่างก็เล่นกัน ด่ากันไอ้นี่ก็สบายใจว่ากูปั่นได้แล้วเว้ยเออสุดยอดไหม อืม ถือว่ามันมีฝีมืออยู่นะ ปั่นให้เขาทะเลาะกันได้เนี่ยถือว่าสุดยอดอยู่นะ เอามีความสามารถอะ เอฟ ซี สามารถว่ากูปั่นเขาได้เนี่ยแล้วให้เขาทะเลาะกันเนี่ย อืม จริงๆอ่ะสองคนนั้นต้องรุมด่าเลยรุมด่าไอ้คนที่ปั่นเนี่ย มันถึงจะถูก อ่า พอมันรู้ว่าปั่นไม่ได้มันก็เลิกแค่นั้นเอง ปั่นไม่ได้มันก็เลิก จบเลยนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี ก็ว่ากันนะครับ ก็ตอนนี้คดีรอ รอเข้าสู่กระบวนการก็เยอะนะ เอ่อ ขึ้นกระบวนการไปก็เยอะ รอเข้าสู่กระบวนการก็เยอะ แต่สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดยังไงก็ ก็ต้องไอ้นี่อยู่ดีนะครับ เอ่อ ก็ต้องดำเนินต่อไปอยู่ดี สุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว ไม่ว่าเรื่องไหนทั้งนั้นนะ เอฟ ซี ไม่ว่าเรื่องไหนทั้งนั้น ก็จะเข้า เข้าสู่ในการตรวจไต่สวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด่าทอกันนะ เรื่องนู้นเรื่องนี้ เอ่อ มันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติ เนี่ยชัดเจนนะครับ อืม ก็ว่ากันไปอย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์ให้ด้วย ก็คงจะต้อง อ่า ใกล้ลงแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปทำกับข้าวอีกนะครับ ทำกับข้าว อ่า แล้วก็ <coughs> รับประทานอาหารนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่อีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกไลฟ์หน้านะครับ เอฟ ซี ก็ไลฟ์นี้เดี๋ยวแอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะดึกนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาเนาะ ไลฟ์นี้แอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับ